เดือนหน้าเดือนแห่งความรักอะค่ะทุกคน ผู้ชายจะมาขึ้นรถเราเยอะมาก
ฉันขึ้นได้ปะ
ไม่ได้จ้ะ
แต่ฉันขับคนแรก
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs> ใช
ใช่วะมันขับอะไรวะอ๋อ่ใช่
เนี่ยเนี่ยเริ่มแล้ว
เริ่มหาเรื่องแล้ว
เริ่มแล้ว
ก็เลยยังไม่ได้ทำค่ะทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นห่วงแต่งานอื่นๆข้างนอกก็คือ โอเคแล้ว เราก็เลยไม่ได้ทำแต่เราไม่ได้ทิ้งนะคะ คือพยายามแบบลงแบบน้อยสุดก็คือเดือนละคลิป แต่ถ้ามากสุดก็คืออาจจะสองอาทิตย์หนึ่งคลิปใช่ปะก็เดือนหนึ่งสองคลิป หรือถ้าแบบมีเวลาสุดๆก็คืออาทิตย์ละคลิปเนี่ยก็จะได้เดือนหนึ่งสี่คลิป มันก็จะแบบเหมือนเราดูละครน่ะ ก็คือมาอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งคนก็จะยังแบบเขาเรียกว่าอะไร engage มันก็ยังได้อยู่ คือเบสแบบว่าอยากอธิบายให้ทุกคนรู้ไงว่าแบบทำไมถึงไม่ค่อยทำอยู่ เพราะว่าถ้าแบบจันทร์อังคารพุธคือตัดไปเลย คือเป็นวันของละครแน่นอนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราเหลือเวลาสี่วันใช่ปะอ่ะอย่างแขกรับเชิญบางคนไม่ว่างในสี่วันนี้ก็ไม่ได้อีก มันก็ต้องรอไง